ไพ่ Wheel of Fortune ด้านความรักเป็นช่วงเวลาหยุดพัก คุณกำลังติดหล่มและพยายามจะหมุนกงล้อให้หลุดพ้น ความสัมพันธ์เดิมไม่เป็นไปตามความต้องการอีกต่อไป ปล่อยวางหรือทบทวนมัน ถ้ายังไม่มีคู่อย่ามัวแต่นั่งเศร้าอยู่คนเดียว ลองหาดูว่าคนแบบไหนที่คุณกำลังตามหา หลังจากนั้นลองเสี่ยงดู เช่น อาจจะนัดเจอกัน คนที่คุณพบจะสะท้อนให้เห็นอะไรบางอย่างใหม่ๆในตัวคุณ ในด้านการเงิน คุณกำลังอยู่บนกงล้อหมุน จงเชื่อมั่นในความกล้าหาญของตนเอง อย่าหยุดอยู่กับที่ ให้ลองเอาทรัพย์สินที่มีออกมาขาย ลองเพิ่ม ลองเสี่ยงลงทุนทำอะไรสักอย่าง เพราะช่วงนี้คุณกำลังมีโชคจากการเสี่ยง ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ